คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเรื่องอะไรบ้างให้หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 9 ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ จักรพรรดิค่ะ ใบที่3ค่ะ 3 ดาบค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเอ็นดูคุณนะคะ เขาจะให้ความรักความเอ็นดู ให้ความเมตตานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการ งานนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณช่วย แนะนำนะคะ ให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ ใครที่ นับถือองค์รัชกาลที่ 5 นะคะ ให้ไปไหว้ดูนะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะหงุดหงิด ง่ายนะคะ ในบางคนนะคะ แต่ถ้า ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยค่ะ การเจ็บป่วยที่เกิดจากทางเดินหายใจนะคะ อย่างเช่น เป็นหวัดนะคะ หรือว่าภูมิแพ้นะคะ ก็ขอให้คนวันอังคารทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ